สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำต๊อกบกกีนะคะ เป็นแบบเผ็ดแล้วก็แบบไม่เผ็ด โอเค ขั้นแรกเลยเราก็มาทำความสะอาด ต๊อกก่อนมาทำสะอาดเราทำความสะอาดต๊อกก่อน ถ้ามันติดกันอย่างนี้เราก็ทำการแกะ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 ให้มันเป็นชิ้นใครชิ้นมันแยกไว้อย่างนี้นะคะ พอแกะเสร็จแล้วเนาะเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมหั่น ปลาแผ่นเกาหลีออหมุกหรือจะเรียกว่าโอเด้งก็ได้นะคะ แล้วแต่คนจะเรียก อันนี้หั่นเลยแล้วแต่ความชอบของเราหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ หั่นตามความชอบเลย แล้วก็ใส่ถ้วยเตรียมไว้ จากนั้นเรามาเตรียมหั่นต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นแต้ผ่าเป็นต้นหอมเกาหลีเนาะ หั่นเตรียมไว้นะคะ โอเค จากนั้นก็คือตั้งกระทะนะคะ แล้วก็จุดเตาแก๊สได้เลย ใส่ต๊อกที่ล้างไว้เสร็จแล้วลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ประมาณ2ถ้วยให้มันท่วมต๊อกอะค่ะ ใช้เป็นน้ำร้อนจะดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้เดือดเร็วนะคะ แล้วก็โคเลโคเลคนไปสักพักหนึ่ง ให้มันเดือดไปจนต๊อกมันเริ่มนิ่มอะค่ะ เราก็ใช้ช้อนกดๆดูว่าต๊อกมันนิ่มหรือยัง ประมาณสัก10นาทีอะค่ะ จากนั้นเราก็เติมโคชูจังลงไปเนาะ อันนี้ ป้าใส่เป็น1ช้อนพูนๆนะคะ คือป้าไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่กินเผ็ดก็คือใส่2ช้อน3ช้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ต่อไปก็ใส่ คันจังเป็นซีอิ๊วอะค่ะ ซอสถั่วเหลือง ป้าใส่ไป2ช้อน แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมอุริโกดังไปอีก2ช้อน ค่ะ จากนั้นเนาะเราก็คนคนคนให้มันเข้ากัน แล้วก็รอมันเดือดสักพัก ให้ไอ้ตัวน้ำซอสอะค่ะ มันซึมเข้าไปในต๊อกของเรา แต่ถ้ามันข้นไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ เติมแบบว่า บางที น้ำแป้งจากต๊อกมันออกมาแล้วมันจะทำให้ข้นเนาะ จากนั้นก็เติมออหมกของเราลงไปนะคะ ปลาแผ่นที่เราหั่นไว้ จากนั้นเราก็คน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 ให้มันเข้ากันค่ะ รอ ปลาแผ่นของเรารอให้มันสุกอะค่ะ แต่ถ้าน้ำน้อยเกินไปเราก็เติมน้ำเพิ่มไม่ได้นะ เป็นน้ำร้อนนะคะ เติมน้ำร้อนลงไปมันจะทำให้แบบมันเดือดต่อเนื่องอะไม่ต้องมารอให้มันเดือดอีกรอบนึงเนาะ มันจะง่ายกว่า พอปลาของเราสุกนะคะ ปลาเส้นของเราสุกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วก็โคลนโคลนโคลนโคเลโคเลโคเลไปสักพักนึง ให้ต้นหอมมันสุกนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวป้าขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ พอดีมันแห้งไปเนาะ ชอบกินแบบว่ามีน้ำคลุกคลิกเยอะๆหน่อย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นออหมุกแบบเผ็ดนะคะ เป็นแบบสำหรับผู้ใหญ่ที่เขากินทั่วไปเลย รสชาตินี่แล้วแต่นะ ใครชอบรสไหนก็เติมเอานะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำในส่วนของชีสต๊อกนะคะ ก็คือแกะถุงแล้วก็เหมือนเดิม เอาไปแช่น้ำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นของส่วนชีสต๊อกเนี่ยเราจะใช้เป็นซอสเซจจีนะคะ หรือว่าไส้กรอกนั่นเองเนาะ เราก็จะเอามาหั่นหั่นหั่นอย่างเงี้ยนะคะ หั่นบ้าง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 อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเข้ากันมากกว่านะ ถ้าใช้เป็นตัวซอสเซจเนี่ยค่ะ เราก็หั่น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 ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำร้อนมาลวกไส้กรอกของเรานะ ลวกทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันออก จากนั้นตั้งกระทะนะคะ เปิดแก๊สแล้วก็ใส่ต๊อกลงไป เติมน้ำร้อนลงไปเนาะ 2 ถ้วยให้มันท่วมต๊อก แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ พอมันเดือดเราก็คนดูนิดนึง จากนั้นเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ของป้านี่ใส่ไป2ช้อน แล้วก็ใส่มายองเนสอีก2ช้อน แล้วก็คนนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมคันจังเนาะ คันจังหรือเรียกว่าซอสถั่วเหลืองอะค่ะ ลงไปอีก2ช้อน อ๋อลืมออกไป ป้าเติมน้ำเชื่อมไปด้วยนะ อุลิโกดังไปอีก2ช้อนนะคะ รสชาติก็คือแล้วแต่เราเลย ชอบเข้มข้นหวานไม่หวานยังไงก็ใส่ตามไปเลยเนาะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปนะคะ จากนั้นก็คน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 ให้มันเข้ากัน แล้วก็ปล่อยมันเดือดไปอย่างเงี้ยค่ะ รอไส้กรอกมันสุกเนาะ พอไส้กรอกมันเริ่มบานๆอย่างเงี้ยสุกแล้ว เราก็โรยชีสลงไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันชีสชอบประมาณไหนโรยลงไปเลยจ้า พอชีสละลายแล้วเนาะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ มันก็จะยืดๆอย่างนี้เนาะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยจ้ะ อันนี้ของเด็กๆนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยแบ่งให้2แสบเนาะ ตักใส่ถ้วยแบ่งให้เขาทานนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ไม่เผ็ดนะ เด็กๆทานได้นะคะ ลองไปทำให้เด็กๆที่บ้านทานดูนะ เสร็จแล้วค่ะ ต๊อกบกกี2สูตรเนาะ ที่ป้านาวได้ทำให้ดู ไปทำตามกันได้นะคะ ง่ายๆเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้านาวด้วยนะคะ